เรื่องนี้ มันจะต่างกับดารุมะตรงที่ว่าเจ้าของที่ได้เงินไปแล้วอ่ะหนีออกไปต่างประเทศตั้งแต่ปีหกสี่
เรื่องนี้มีคนร้องเรียนที่สกลนครเยอะมาก
แล้วคน เสียหายกันเป็นพันคนนะครับเนื่องจากว่ามูลค่าความเสียหายเนี่ยเป็นพันล้านบาทแล้ววิธีการหลอกคุณผู้ชมมันเหมือนขายฝันน่ะ
ครับ ครับ
นั่นก็คือหลอกให้เอาเงินมาลงทุนแล้วคนที่เอาเงินไปบอกคุณไม่ต้องทำอะไรเลยคุณแค่เอาเงินมาลงแล้วเดี๋ยวเราเนี่ยจะเป็นคนปลูกเห็ดดูแลเห็ดให้
อ่า
แล้วทีเนี้ยค่อยเอาปันผลมาจ่ายคืนให้
คนร้องเรียนเยอะมากนะฮะ
ทั่วประเทศ
จริงๆเนี่ยมีคนให้ตรวจสอบก่อนหน้านี้ ตั้งข้อสังเกตว่าผิดปกติตั้งนานแล้ว แต่ตอนนั้นเนี่ย
ใช่
ทุกคนยังคิดว่าฉันได้ปันผลไง
ได้ยังได้อยู่อันเนี้ยเป็นแชร์ลูกโซ่รูปแบบหนึ่งเหมือนกันคุณผู้ชม
เออ ครับ
ผู้เสียหายเนี่ยเขาร้องอย่างนี้เริ่มต้นนะครับมันมีบริษัทธุรกิจฟาร์มเห็ดที่สกลนครมาชวนคนเนี่ยชวนต่างๆนานาเลยให้เอาเงินมาลงทุนทำฟาร์มเห็ดแบบฝากเลี้ยงเห็ดอ่า
ครับ
เราก็จะเหมือนว่าคุณอยากเป็นเจ้าของธุรกิจไหมล่ะ
ครับ
คุณแค่เอาเงินมาลงคุณก็จะเป็นเจ้าของธุรกิจในการเลี้ยงเห็ดแต่คุณไม่ต้องเลี้ยงเองนะจะมีบริษัทดูแลให้แล้วเงินเนี่ยเอามาลงทุนตรงนี้ผลตอบแทนที่เขาใช้คำว่าปันผลเนี่ย สิบแปดถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเอาดารานักแสดงมาเป็นพรีเซนเตอร์ด้วย
ครับ
หลายคนก็เลยยิ่งเชื่อและยิ่งเชื่อเข้าไปใหญ่ก็คือว่าช่วงแรกลงเงินไปได้ปันผลกลับมาจริง หลังๆเริ่มมีปัญหาคุณผู้ชมเพราะบริษัทอ้างว่าที่จ่ายปันผลไม่ได้เนื่องจากบัญชีธนาคารถูกอายัดเอาละ มันพอมันหลายงวดเข้าเนี่ยมันไม่ใช่แล้วไม่ใช่มันไม่ใช่เรื่องการถูกอายัดแล้วมันเป็นเรื่องการฉ้อโกงแล้วนะครับผู้เสียหายก็เลยอธิบายมามีหลายคนเขาแชร์ให้ฟังแบบนี้
ครับ ครับ
อย่างเช่นทำไมหลายคนถึงสนใจคนเป็นพันตกเป็นเหยื่ออ่ะง่ายๆเลยคุณผู้ชมมันมีหลายโปรแกรมผมยกมาหนึ่งโปรแกรมลงทุน สี่หมื่นสองพันหกร้อยยี่สิบหก บาท ลงทุน สี่หมื่น กว่าบาทเดือนหนึ่งคุณจะได้กลับมา หนึ่งหมื่นสามร้อยยี่สิบ แล้วได้แบบนี้สามปีด้วยนะโอ้โห มันจะสบายนอนกระดิกเท้าอยู่บ้านแล้วได้กลับมาเดือนละ หมื่นสามพัน
ครับ
เท่ากับว่าคุณลง สี่หมื่นสองพัน แค่สามเดือนแรกคุณก็คืนทุนแล้ว
อืม
นี่กำไรต่อเดือน สามสิบเปอร์เซ็นต์ กำไรสามปี เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันง่ายไปไหม
ครับ
อะไรง่ายๆมันไม่มีอยู่จริงนะครับคุณผู้ชมเมื่อวานนี้ตำรวจพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติที่กำกับเป็นผอ.ศูนย์ปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีสารสนเทศ
ครับ
ประชุมเลยแล้วก็สรุปแล้วนะครับตอนนี้มีผู้เสียหายทั่วประเทศ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบเจ็ด คน
ครับ
ตัวเลขมูลค่าความเสียหาย หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ ล้านบาท
อืม
คุณผู้ชมมันยากครับผมบอกเลย
ครับ
มันไม่ได้ง่ายเหมือนยายฉิมจะไปเก็บเห็ดคดีนี้เพราะอะไรเพราะว่าคนที่หอบเงินหนีออกไปนอกประเทศไปตั้งแต่
เออ
สามสิบ พฤศจิกายนปี หกสี่
ครับ
ไปมาแล้วตั้งหลายเดือนคุณผู้ชมแล้วเขาไม่ได้กลับมาเขาไม่ได้หอบเงินกลับมาใช่ไหม
เออ
ไปแล้วไปอยู่ไหนก็ไม่รู้แล้วเนี่ยทำให้ตำรวจเนี่ยตอนนี้เท่ากับว่าต้องไปขอหมายจับและประสานอินเตอร์โพลตำรวจสากลไปหิ้วตัวกลับมาซึ่ง
ครับ
หนึ่งไม่รู้จะหิ้วตัวกลับมาได้ไหม
ครับ
แล้วสองเงินที่ได้ไปพันกว่าล้านเนี่ยไปเล่นแร่แปรธาตุเป็นอะไรบ้างแล้วก็ไม่รู้
จริงๆเนี่ยคดีนี้นะฮะคุณผู้ชมครับเขาเนี่ยจะพยายามติดต่ออินฟลูเอนเซอร์ที่มีความน่าเชื่อถือหลายๆคนหนึ่งในนั้นเนี่ยเป็นน้องของผม
อ่า
เขาติดต่อน้องของผมมาแล้วน้องของผมเนี่ยก็เอาไปถ่ายรายการ
เออ
ไปเสร็จปั๊บเท่าที่ถามน้องน้องก็เริ่มผิดสังเกตตั้งแต่แบบหาเชื้อก้อนเห็ดหาเห็ดเก็บผลผลิตไม่มีอะไรเลย
เขาไม่ได้บอกอย่างอื่นเลยถูกไหมเออ
เขาไม่ได้บอกอย่างอื่นก็เลยงงว่ามันเกิดอะไรขึ้นสุดท้ายน้องยุติการถ่ายทำ
ซึ่งก็ภาพมันไปปรากฏแล้วไง
แต่ แต่ภาพเนี่ยทางทีมงานเนี่ยมีการถ่ายภาพน้องผมนะไปลงว่ารายการนี้จะมาถ่ายทำเนอะสร้างความน่าเชื่อถือ
เอาไว้แล้ว อันนี้
ซึ่งน้องผมทักไปให้ลบออกเขาลบออกให้
อันนี้เราไม่ได้ว่าคนที่มาเป็นพรีเซนเตอร์นะครับเพราะบางทีเนี่ยการรับงานเขาก็ไม่ได้บอกทุกอย่างแค่บอกว่าอ่ะอ่ะคุณโจคุณไปเดินในฟาร์มเห็ดแล้วคุณก็ทำท่าจับโน่นนั่นนี่พูดสักคำสองคำเราก็คิดว่าอ๋อสงสัยเป็นแบบไว้ทำโปรโมทเรื่องของให้คนมาแบบทำธุรกิจเลี้ยงเห็ดอะไรอย่างเงี้ยเพาะเห็ดอันนี้เราไม่ว่าพรีเซนเตอร์แต่ว่า
ครับ เออ ซึ่งบางทีตอนนั้นก็ไม่รู้ ครับ ครับ
ยังไงก็แล้วแต่พอมันภาพไปปรากฏอยู่ในบริษัทนี้คนที่เป็นพรีเซนเตอร์ก็ต้องถูกสอบปากคำอยู่ดี
ที่สำคัญมีที่ปรึกษารัฐมนตรีอยู่ด้วยนะ <laughs> ที่ไปถ่ายภาพกับเขาอะผมยังงงเลย
วาย วาย
นี่แหละเลยบอกว่าที่ปรึกษารัฐมนตรีท่านรู้หรือเปล่าครับว่ารูปของท่านไปโผล่ในเพจของเขาอะ
เออ นี่เสียหายเป็นพันล้านเลยนะ
ถูกไหมฮะเสียหายเป็นพันล้านนะเดี๋ยวตามกันต่อนะฮะคุณผู้ชม
วันดี
สนุกฟรีดีทุกวัน
สนุกฟรี ดีทุกวัน
วันดี โหลดฟรีได้แล้ววันนี้